ที่หนึ่งท่านมีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราเกิดป่วยกระทันหันระหว่างทางเนี่ย เข้าโรงพยาบาลที่ไหนก็ได้เลย
ค่ะ
นะครับแต่แนะนำให้เข้าโรงพยาบาลภาครัฐก่อน นะครับถ้าเราอยู่ใกล้โรงพยาบาลภาครัฐเนี่ยเข้าโรงพยาบาลภาครัฐที่ไหนก็ได้สมมติว่าท่านถือบัตรทองกรุงเทพอ่ะง่ายๆนะครับแล้วก็เกิดไปเที่ยวระยองนะครับระหว่างทางโอ้โหปวดท้องมากเลยนะฮะเจอโรงพยาบาลรัฐตรงไหนใกล้เข้าได้เลยครับไม่เสียค่าใช้จ่าย
อืม อืม
นะครับก็จะมีการดูแลให้นะครับแต่ถ้าเกิดเกิดรุนแรงกว่านั้นนะครับรุนแรงมากหน่อย นะฮะแล้วอยู่ใกล้โรงพยาบาลเอกชนก็สามารถเข้าโรงพยาบาลเอกชนได้เช่นเดียวกัน นะครับ
อืมค่ะ
นะฮะทางสปช.ก็จะดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายตามกติกาให้นะครับนะ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็ขอให้ ถ้ามีโรงพยาบาลรัฐใกล้เข้าโรงพยาบาลรัฐหรือว่าโรงพยาบาลที่อยู่ในระบบก่อนจะดีกว่านะครับ
อืม
แต่กรณีสุดท้ายถ้าเกิดเป็นกรณี
<clears throat>
เจ็บป่วยฉุกเฉินถึงแก่ชีวิต นะครับเป็นเหตุการณ์วิกฤตนะสีแดงแป๊ดเลยเนี่ยอันอย่างเงี้ยใกล้โรงพยาบาลไหนเข้าได้เลย
ค่ะ
นะครับและค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนี่ก็จะเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของ ยู เซป นะครับภาครัฐจะดูแลให้ครับ
อืม ค่ะ แล้วตอนนี้เป็นยังไงคะ สถานการณ์การใช้บริการของ สามสิบ บาทเนี่ย ถ้าดูในช่วงที่เป็นตัวเลขโควิดนี่เพิ่มขึ้นไหมคะ
เอ่อ ช่วงที่เป็นโควิดเนี่ยต้องบอกว่าผู้ป่วยมารักษาโควิดเนี่ยเต็ม <laughs> เต็มทุกแพลตฟอร์มเลยฮะเยอะมาก
อืม แล้วตอนนี้เป็นยังไงคะ
แต่เนื่องจากแต่เนื่องจากตอนนี้นะสถานการณ์สถานการณ์อาจจะมีการระบาดขึ้นมาครับแต่ก็สถานการณ์ก็ยังถือว่าเบากว่าช่วงที่
<clears throat> ช่วงพีค
ช่วงที่เป็นพีคเยอะนะแต่ช่วงช่วงที่เป็นพีคจริงๆเนี่ยคนไข้โรคอื่นๆนะฮะลดลง
อืม ค่ะ
นะฮะอัตราการครองเตียงในโรงพยาบาลจากโรคอื่นๆเนี่ยลดลง นะครับ
อืม
ก็จะมีเตียงไว้ให้สำหรับคนไข้โควิดเพิ่มขึ้นแต่ว่าตอนนี้แม้ว่าสถานการณ์จะมีการระบาดเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้รุนแรงมากถึงตอนนั้นเพราะอาจจะเป็นเพราะว่าเราฉีดวัคซีนกันครบแล้วนะครับแล้วก็
ค่ะ
คนไทยเนี่ยยังใส่หน้ากากกันเข้มเข้มแข็งมากนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าจะมีคำแนะนำสำหรับคนที่ติดโควิด คือแต่ก่อนก็อัน เอ่อ ปุ๊บก็นึกถึง สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ กดเลยอย่างนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็เบาบางลงแล้ว คุณหมอมีคำแนะนำยังไงบ้างสำหรับใครที่ติดแล้วจะต้องทำยังไง
ใช่ครับ
บางคนอาจจะไม่คิดว่าตัวเองจะติดนะคะ เลยยังหาทางไปไม่เจอค่ะ
อ่าจริงๆเนี่ยนะครับอันแรกเลยเนี่ยวิธีการป้องกันทุกคนคงจะป้องกันตัวกันดีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดติดโควิดช่วงนี้ขึ้นมาเนี่ยก็แนะนำว่าเราสามารถจะไปยังโรงพยาบาลตามสิทธิ์ของเราได้เลย
ค่ะ
นะครับทุกที่เนี่ยมียาให้หมดละนะครับหรือว่าท่านใดยังนึกอะไรไม่ออกเนี่ยนะครับนะก็ยังสามารถที่จะไปรับยาที่ร้านยาได้
อืม
นะครับแล้วก็ไปรับยาผ่านผ่านทางเทเลเมดนี่ก็ได้นะครับสี่บริษัทที่เราคุยกันเนี่ยก็สามารถจะไปรับไปรับยาได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับคุณหมอก็จะวินิจฉัยแล้วก็ส่งยาไปให้ได้เช่นเดียวกันครับ
อืม <clears throat> ค่ะ